วันนี้อยากกินเมนูต้มไก่ ต้มไก่ที่แบบว่าต้มไก่จริงๆเลยอ่ะทุกคนต้มไก่จ้ำแจ่วแจ๊ะๆนะทุกคน
ต้มเป็นโตเลยเนาะมื้อนี้
ใช่ต้มเป็นตัวเลย ถ้าอยากกินแล้วก็ต้องกินสิคะรออะไรยะ <laughs> มาแล้วเราจะมาเริ่มเฮ็ดกันเลย อันดับแรกเดี๋ยวเราสิมาต้มไก่ก่อน หม้อเฮาเดือดแล้วค่ะ
เดือดมาก
บอกเลยเดือดมากเลยเดือดปุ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 ดฟดบัวๆเลยค่ะ แล้วเราก็สิใส่เครื่องหอมลงไปค่ะตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ นี่ แล้วเราก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึง เพื่อแบบว่าดับคาวจักหน่อย
ทุกอย่างต้องใส่เกลือ
ใช่ เพราะว่าแม่ผัวบอก <laughs> แม่ผัวบอกว่าถ้าทุกอย่างใส่เกลือมันจะอร่อยไงทุกคนเออเฮากับบ่ได้แบบว่านี่เดี๋ยวเฮากับเชื่อฟังอย่างนี้เอาเขาบอกดีเฮาก็ต้องเชื่อฟังแหละเนาะเฮาสิเอานี่หยิบใส่เพราะว่าเฮาเจ็บมือค่ะทุกคนค่ะ ใส่ลงไปเลยมันสิได้บ่นี่บ่เอามือดีกว่าเนาะมันจะสิคือกว่า <laughs> ใส่ลงไปเลยอย่างนี้เดี๋ยวเอาอันนี้ลงไปก่อน นี่ ชิ้นส่วนลงไป นี่ความบ่ความหรอกเนาะ นี่ต้มต้มต้มโอ๊ย <laughs> ติดอ่างต้มเป็นตัวเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวเราก็สิมาปิดฝาไว้ค่ะเพราะว่าไก่นี่เราต้องต้มแบบเปื่อยที่สุดที่สุดที่สุดเดี๋ยวลืมอย่างหนึ่ง ลืมสูตรหนึ่งค่ะอยากให้ไก่เปื่อยไว้ต้องใส่ช้อนลงไป <laughs> สูตรนี้เฮ็ดประจำเลย ใส่ช้อนลงไปไม่ว่าจะเป็นช้อนหรือส้อมหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนนะมันจะแบบเกินไปอย่างอ่ะ มันจะประหยัดเวลาเขาลงมาจากที่เขาจะต้มสมมติเนาะสมมติว่าเขาจะต้ม2 ชั่วโมงกันลดลงมาเหลือประมาณ
3 ชั่วโมง
โอ้ยบ่แม่นลด เอาใส่ลงไปมันสิลดเวลาลงเฮาลงได้ โอ้ยมันสิลดเวลาของเฮาลงได้ค่ะเฮาก็สิใส่ซอสลงไปใส่ไปหลายๆนะคะ ก็บ่รู้นะว่ามันเป็นเคล็ดหรือมันเป็นเทคนิคหรือมันเป็นหยังก็บ่รู้คือกัน ก็คือแบบคิดเอา <laughs> เอาไงคือคิดเอา
เบิ่งเข้ามา
เออเบิ่งเขามา
<laughs> เบิ่งเข้ามา
แล้วก็สิปิดฝาไว้ค่ะรอจนกว่าไก่มันจะเปื่อยๆที่สุดเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะมาเปิดเบิ่งอีกเทื่อนึง มา ระหว่างนี้เฮากะสิมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเฮากะสิมาตำแจ่วถ่าเลย บ่แม่นว่าตำแจ่วแล้วไก่สุกเด้บ่แม่นเด้ทุกคนตำแจ่วไว้แล้วเฮาสิไปเปิดเบิ่งไก่อีกจังซี่นะแบบเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกานะคะถ้าสิตำข้างล่าง โคกก็บ่ได้ล้างดอกตำบักพริกแห้งเมื่อกี้ <laughs> บ่เป็นหยัง ตำเลยค่ะ ตำแจ่วตำแจ่วบักพริกกับบักพริกสวนเฮาเองก็สิเผ็ดซี้ดซ้าดโอ๊ย ขออนุญาตตำก่อน ขออนุญาตไม่พูดเยอะนะขั้นตอนนี้เพราะว่ามันต้องใช้สมาธิในการตำ ก็เหมือนโอ๊ยไม่พูดดีกว่า <laughs> ตำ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  ว้ายคือป่งคักแท้เอาอย่างใส่เอาเกลือใส่ <laughs> เอาเกลือใส่เอาเกลือใส่ <laughs> บอใส่หน่อยเดียวนิดเดียวเพื่อบ่ให้มันกระเด็นไงแต่อันนี้มันคือเรื่องจริงเนี่ย
เค็มพอดี
เอาทุกอย่างที่พูดมามันก็เรื่องจริงป่ะ <laughs> เนี่ย เขาสิตำแจ่วแล้วเขาก็สิส่งแจ่วเนาะอันคนแจ่วรอเนาะเธอ นี่ หืม กินบักพริกแบบว่า ตำไปก่อนตำไปก่อน เจ็บมือป่ะ เจ็บมือไหม เจ็บมืออีหลี
เอามันกำสากได้อยู่
เนี่ย เจ็บมืออีหลี ขนาดสากเนี่ยยังกำได้เนาะ แต่มันเจ็บจริงๆไม่ได้โกหกนะทุกคนเจ็บมือจริงๆ อ๋อปวดแขนเถอะวะ แต่เมื่อคืนคือว่าปวดวะ
ขึ้นบ่ได้เฮ็ด
เป็น ชั่วโมงคุณนะเมื่อคืนเป็นยังจะบ่ได้เฮ็ด
บ่ได้ตำบักพริก
อ๋อเออโอเคโอเค
ตำพริกผ่านไปก็1 ชั่วโมงแล้วนะครับ
ไม่ถึง เอาแหลกแห้งบ่คัน คันแหลกแห้งก็ต้องรอ
เอาบ่แหลกก็ได้
ไม่ต้องฟ้าว ไม่ต้องฟ้าวก็ได้ดอกวะ บอกพริกถ้วยหนึ่งหรือว่ากะละมังหนึ่งก็บ่เหลือบ่ยัง
สดกินหมดละ
สดกินหมดทุกอย่างเธอสดมาพอแล้วเราจะมาปรุงเคียงก่อน นี่ละเอาตัวนี้ละปรุงเดี๋ยวล้างก่อนข้าวนึง มา หัวคนแก้วของเรา ก็คือตัวนี้ เดี๋ยวเห็ดแล้วเราจะเข้าไปล้างทีเดียวเนาะ นี่เราไม่รีบนะจ๊ะ นี่ ตำให้มันละเอียดแห้งหลายมันก็สิเผ็ดแห้งนะทุกคน นี่ อันนี้ <coughs> โอ้ยสมัครบ่พริกเจ้าของอันนี้ไว้ข้างล่างก่อนแนวว่างหม้อตัวนี้ มาเราจะมาปรุงเคียง เครื่องปรุงก็มีแค่ผงนัวนะ สูตรเดิม ผงนัวน้ำปลาน้ำมะนาวแค่นั้น น้ำปลา
ปลาหู้ไง
โหบักไง พอยาง พอแล้วมาใส่บักนาว บักนาวประมาณหน่วยหนึ่ง อาจจะบ่หมด <laughs> แต่ว่าลองชิมมาก่อนแต่ต้องลองเดี๋ยวปาดก่อน โอ้ย เดี๋ยวลองดูก่อน มะนาวแป้นเนอะนี่ใช่ไหมเปลือกบางๆนี่แหมน้อยๆสิแหมแม่นบ่
น่าจะแม่น
น้ำหลายๆจังซี้โอ้ยร้อนขา เดี๋ยวลองเสียดดักนี่ละ แค่นี้แหละน้ำมันนี่เฮา น้ำจิ้มแจ่วเฮา แต่เราต้องชิมก่อนนะ เดี๋ยวโคเล่นี่ให้มันนั่นนี่ก่อนมันจะได้นัวๆ ใส่นี่อีก นี่คือว่าใส่นี่อีกเด้ แต่จริงๆมันอร่อยแล้วทุกคน ก็เติมเปรี้ยวลงไปทำหน่วยหนึ่งพอดีเราไปบอกเน่าเนาะ มา ขออนุญาตชิมอีกสักรอบสิ ค่ะแล้วยังจะได้ใส่ พอดีพอดี เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ถ้วยน้อยก่อน ใส่ถ้วยสวยๆก่อน มีใบนี้ กับใบนี้เอาใบไหน มีการให้เลือกอีกเอาใบไหน
ไปได้ก็ได้
ใบใดก็ได้เอาใบนี้ค่ะ น่า อันนี้เขาบ่มีผักชีเนาะโปะหนาเขากับบ่ไปยัง แล้วก็แบบนี้เลยง่ายๆ นี่คือน้ำจิ้มไก่ต้มของเรา เนี่ยรู้สึกว่าอยากกินแบบประมาณนี้สิอารมณ์เนี้ย ไม่ต้องเยอะอะไรเงี้ยนะทุกคนนี่ น้ำจิ้มเราเสร็จแล้ว อันนี้ไม่ต้องชิมเนาะ <laughs> เพราะว่าชิมแล้ว โอเคเดี๋ยวเขาจะลองเปิดเบิ่งหมอจากโบกก่อน เอาอันนั้นฉันอยู่ใส่แม่คน มาเดี๋ยวเราจะลองเปิดดูก่อนนะทุกคนนะ ดูชีเอาหอนนี่ เดี๋ยวเอาลงไปจังไหนก่อน ไปทุกคนปิดฝาหม้อไว้บัดนี้เฮาก็สิรอตอนมันสุกเนาะมันสุกแบบเปื่อยๆเลยเด้ รอแบบว่าสุกตอนเปื่อยเดี๋ยวเราจะมาซิมโซ้ยนะจ๊ะไก่แดะไก่แล้วกันละอีกประมาณ
เอาเถอะ
<laughs> อีกประมาณ30นาทีได้บ่คิดว่าประมาณ 30นาทีโอเคประมาณนะโอเคค่ะทุกคนไปรอค่ะ
โอเค
ไก่ของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะไปตักออกมาแล้วก็มาซิมกันเนาะโอเคปะโอเคมาเดี๋ยวซิมีอุปกรณ์เสริมเรียกเหมือนนี้ฮะซิมีแนวตักสองอันนี้ แต่ว่าหม้อกำลังฟดบัวๆเลยนะทุกคนนะต้องระวังนะเพราะมันร้อนนะทุกคนนะ
เปื่อยว่านอกไก่ตี
ก็ไม่รู้เหมือนกันรอดูก่อนนี่เปื่อยๆเขาก็กินได้บ่แต่ว่าแต่มันสุกกันเถอะ นี่ อุ้ยมันได้อยู่เธอฉันว่ามันได้อยู่นะ เอาน่องขวมลงเนาะเอาน่องหงายท้องมาหงายท้องเนาะนี่ เราจะมาซิมอุ้ยอันนี้มีคนแท้ไปกินด้วย <laughs> เขาเอง <laughs> เราเอง <laughs> นี่มาเดี๋ยว ขอบายดูก่อนนะขอบายได้ไหมอุ้ยร้อนว่ะนะสิตัดห้าสิซิมตรงนี้เนาะว่าถ้าร้อยซิมตรงนี้แล้วทุกคนอย่าปากอย่าปากอย่าปากดัง อุ้ยมันโอเคอยู่ ขออนุญาตปาดด้วยค่ะอุ้ยบ่ได้บ่ได้ตรงนี้เป็นกระดูก <laughs> เอานี่ก็ได้เอา ข้างล่างค่ะ นี่ มันหักได้แสดงว่ามันสุก <laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> โอ้ย ฮอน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  มันก็สิหยากหยากแน่เด้อค่ะมันก็สิหยากหยากแน่เด้อเมนูมื้อนี้คันบ่ว่าอยากกินนี่นะ <laughs> โอ้ยเอาออกบ่ได้เลย เฮ้ย เห็นกินจังซี่แล้วบ่ คือบ่เธอว่า โอ้ยปาดดีกว่า
กินมาเนาะมื้อนี้
สิเอาตัวนี้แหม่ <laughs> สิเอาตัวนี้นี่เจ้าตัวนี้ทุกคนดูสิ
กินเลยกระดูกอ่ะ
โบนี่แหม่ฮะกันเลี่ยมๆกินน้ำเนื้อแหม่นี่แหม่ตรงนี้เดี๋ยว
เธอเอาเนื้อมากินเถอะ
แน่เดี๋ยวเราขอกินนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะกินเนื้อคำที่สอง อร่อยอร่อย ไก่ถ้าบ่ได้ปรุงเครื่องอย่างเนาะถ้าใส่แค่เกลือ
แม่น
อร่อยอร่อยสงสัยใส่หลายเกินไปหน่อยเข้ม <laughs> คันนี้กินบ่เข้มกับกระทะใหม่แล้วเอามีอยู่สองอย่างอ่ะจังเลย เสร็จลูกเข้าอ่ะเนี่ย <laughs> เสร็จลูกแล้วอุ้ยเนี่ย มันได้อยู่นะแล้วมันก็อร่อยด้วย เดี๋ยวจ้ำก่อนอันนี้มีแต่เนื้อล้วนๆเลยนะทุกคน พริกก็เผ็ดแต่ว่า อร่อยมากเลยอ่ะทุกคน บรรยากาศร่มลมวอยวอย <laughs> บรรยากาศแบบนี้ มันน่ากินไก่มากๆเลยค่ะไป
กับแกล้มอย่างดีเลยนี่
กับแก้มมันทั้งดีเลยนะ ขมิ้นน้ำกิ้งหอยจะ3 ขวดนี่ก็สิ
ไปเอาไปเสิร์ฟกัน
ไปเลยจ้าโซ้ย
เอาไปซื้อมาให้
เฮ้ยจริงเหรอ
อืม
เฮ้ย